ก่อนจะรับชมเนื้อหานะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง Coding Duck นะครับสามารถสนับสนุนผมได้เพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยให้ผมได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าเลขาส่วนตัวผ่านแชทบอทนั่นเองนะครับโดยเจ้าแชทบอทตัวนี้มันจะไปเชื่อมต่อกับ Google Calendar หรือว่า Google ปฏิทินนะครับมันจะมีหน้าที่คอยเพิ่มกิจกรรม วันที่แล้วก็เวลานะครับ ลงไปในปฏิทินให้เราโดยผ่านช่องแชทบอท เลขาส่วนตัวของเรานี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องมีแชทบอทของตัวเองก่อนนะครับโดยเข้ามาที่ Line Developer นะครับตรงนี้เลย เข้ามานะครับแล้วก็คลิก Login บัญชีตัวเองให้เรียบร้อยนะครับเราจะมาเริ่มสร้างแชทบอทกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย Login เข้าไปนะครับ โอเคนะครับผมก็เลือก Provider นะครับตรงนี้ผมมี Provider หลายอันนะครับ ผมจะใช้ Provider ชื่อเจมแล้วกันนะครับแล้วก็ create a new channel ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกเป็น Messaging API นะครับตรงนี้ คลิกไปเลย สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สร้างเป็นแล้วก็สามารถ สร้างนำหน้าไปได้เลยนะครับตรงนี้ให้เลือกเป็น Thailand นะครับโอเค ไอคอนรูปไอคอนนะครับ ตรงนี้อาจจะเอาเป็น รูปนี้ก็ได้นะครับ Channel Name ก็คือชื่อครับมาเป็นเลขา ส่วนตัวนะครับชื่อเป็นเลขาส่วนตัวเลย Description ก็ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กยอมรับ3อันแล้วกด create เลยนะครับยอมรับขั้นตอนนี้จะไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ โอเคผมก็ได้บอทที่มีชื่อว่าเลขาส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็จะไปปิดการตอบกลับอัตโนมัติที่ Line Manager ก่อนนะครับตรงนี้เลยคลิกไป ไปที่ Messaging ไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ เป็นไปที่การตั้งค่าการตอบกลับครับ คลิกไป แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ข้อความตอบกลับอัตโนมัติตรงเนี้ย มันยังถูกเปิดใช้งานอยู่นะครับ ก็ ปิดไป บันทึกปิดไปนะครับ แล้วก็เปิดใช้ webhook ตรงนี้ ถูกต้องนะครับ โอเค แค่นี้นะครับผม ในส่วนของ Line Manager ทีนี้เราได้ Line Bot ที่มีชื่อว่าเลขาส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาบอทตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับโปรแกรม AI ที่มีชื่อว่า botnoi นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า botnoi.ai นี่นะครับ แล้วก็คลิกไปเลย คลิกเข้าสู่ระบบครับ ในโปรเจกต์นี้เราจะใช้เจ้าตัว botnoi นะครับในการ ทำแชทบอทเลขาของเรานะครับ ในส่วนนี้นะครับผมมีโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยขึ้น 2 อันนะครับ ตรงนี้ผมเมื่อล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ new chatbot ขึ้นมาใหม่ครับ 1 ตัวตรงนี้กดบวกนะครับ กดบวกขึ้นมาใหม่เลย 1 ตัวเราจะมาเชื่อมต่อแชทบอท เข้าด้วยกันนะครับกับ Line OA Chatbot Name เลขาส่วนตัว ประเภทธุรกิจนะครับ เอาเป็นการศึกษาแล้วกันนะครับ รูปภาพ ตรงนี้ก็ได้ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คลิก Create เลยนะครับ สร้างเลย จะเห็นว่า มีโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าเลขาส่วนตัวขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่เลขาส่วนตัวเลยนะครับ เข้าไปที่โปรเจกต์เลย มาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะ เอาโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าเลขาส่วนตัวเนี่ย ไปเชื่อมต่อกับ Line OA นะครับ โดยคลิกไปที่ Setting นะครับ ตรงนี้ Setting ตรงนี้เลยนะครับ Connection ครับ สังเกตคลิกมาที่ Connection ตรงนี้ จะใช้ในส่วนของ Manual Setting นะครับ Manual Setting Channel Access Token นะครับ เราก็กลับไปที่ Line Developer นะครับ ไปเอา Channel Access Token มาใส่ เลื่อนลงมานะครับ อยู่ในส่วนของ Messaging API นะครับ Channel Access Token ตรงนี้ กดเปิดใช้แล้วก็คลิก Copy ตรงนี้มานะครับ แนะนำว่าให้คลิกปุ่ม Copy นะครับ อย่าไปลากคลุมแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ อาจจะติด Space Bar หรือว่าติด Space มานะครับ แนะนำให้กดปุ่ม Copy ตรงนี้นะครับ คลิกเลย Copy แล้วก็วางลงไปใน Channel Access Token นะครับ ต่อไปนะครับ Channel Secret เราก็กลับไปที่ Line Developer ครับ หา Channel Secret นะครับ มันจะอยู่ใน Basic Setting นะครับ คลิกไป เลื่อนลงมาครับ เจอแล้วนะครับ Channel Secret ตรงนี้ ให้เราคลิกปุ่ม Copy เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ คลิกปุ่ม Copy แล้วก็วางลงไปเหมือนเดิมครับ วางปุ๊บ โอเค ต่อไป Webhook นะครับ เราจะเอา Webhook ไปใช้งานนะครับ Webhook ตรงนี้ให้เราคลิกปุ่ม Copy ตรงนี้นะครับ คลิก Copy แล้วก็กลับมาที่ Line Developer นะครับ คลิกไปที่ Messaging API ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลย เลื่อนลงมาหาคำว่า Webhook URL นะครับ ตรงนี้ คลิก Edit ครับ แล้วก็วาง Webhook ที่ Copy เมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับ ก็กดปุ่มอัปเดต เปิดใช้งาน Webhook นะครับ Use Webhook คลิกเปิดใช้งาน กด Verify ครับ ถ้าขึ้น Success แบบนี้แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กดโอเค Success กลับมาที่ Botnoi ครับ ก็กด Connect เลยครับ Success เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็น Connected แล้วก็เปิดใช้งาน ตรงนี้ก็ขึ้น Success นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับในการเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่ามันจะเชื่อมต่อกันได้จริงหรือเปล่านะครับ คลิกไปที่ Train Bot ครับตรงนี้ Train Bot Train Bot เลยนะครับ เราจะสร้าง Intent ขึ้นมาใหม่ 1 ตัวนะครับ เพื่อทดสอบก็คือคลิก New ตรงนี้ แล้วก็สร้าง Intent ที่มีชื่อว่าทดสอบนะครับ คลิก Intent ทดสอบ Train ไปว่าเชื่อมต่อหรือยัง กด Enter นะครับ Train ตรงนี้ก็คือเราจะให้บอทมันรับคำว่าอะไรเข้ามานะครับ เราสามารถพิมพ์แล้วก็กด Enter Train ไปได้แบบนี้เลยนะครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่บอทมันจะยิ่งฉลาดมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ผม train ไปว่าเชื่อมต่อหรือยังนะครับ คลิกไปที่ bot response นะครับ คลิก new เป็นข้อความธรรมดานะครับ text ให้บอทมันตอบกลับมาว่าเชื่อมต่อแล้วครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็คลิก Save ขึ้น Success แบบนี้เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนบอทนะครับ ผมก็เพิ่มเพื่อนบอทก่อน เพื่อทดสอบนะครับ เชื่อมต่อ หรือยัง เห็นไหมครับ บอทก็ตอบกลับมาว่าเชื่อมต่อแล้วครับ ตามที่เรา train บอทไป แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าขั้นตอนนี้เรา success เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้าผมจะมาพาทำในส่วนของการสร้าง list menu นะครับ เพื่อใช้งานแล้วก็ในส่วนของ API Google Calendar เราจะเริ่มเอามาใช้งานในคลิปวิดีโอหน้าแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ